ใครที่อยากจะเว้าคัสซีเองนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้นะครับ เราอาจจะต้องนะครับไปซื้อ เหล็กแผ่นใหญ่ๆนะครับ เพื่อมาตัด ตามรูปเว้าที่เราอยากจะต้องการ นะครับ แต่ทีนี้จะบอกว่าบางทีนะครับ เราไปขอซื้อเหล็กเขาเนี่ยบางทีอาจจะขอซื้อเศษเขานะครับเขาก็อาจจะไม่ขายให้ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะต้องขายตามขนาดที่เขาขายนะครับว่ามันก็ ไปเพิ่มความยุ่งยากให้กับเราอีกนะครับ พอซื้อเหล็กมาปุ๊บนะครับ ก็ต้องมาตัดเสียเวลากับเราอีกนะครับ วันนี้นะครับเราก็เลยนะครับมีทางออกสำหรับใครที่อยากจะเว้าคัสซีเอง โดยไม่ต้องไปซื้อเหล็ก เอามาตัดเองนะครับ อ่าพอไปซื้อเนี่ยบางทีอาจจะทำให้เสียเวลา แล้วก็ไปเสียค่า ไปเสียค่าแรงตัดเหล็กอะไรอย่างนี้อีกนะครับ วันนี้เราเราก็เลยจะมีทางออกนะครับสำหรับใครที่จะเว้าคัสซีเอง และไม่อยากไปซื้อตามที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีนะครับชุดเว้าคัสซีแบบสำเร็จรูปมาให้นะครับ เพื่อ เพิ่มความสะดวกสบายแก่เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าชุดเว้าคัสซีนั้นเป็นยังไงครับเผื่อใครที่เว้าคัสซีบ่อยๆนะครับ จะได้เอาตรงนี้นะครับ เอาไป ปุ๊บใช้งานได้เลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายแก่เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าชุดเว้าคัสซีนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่ก็คือนะครับชุดเว้าคัสซีแบบที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ หนึ่งชุดให้อะไรมาบ้างนะครับหนึ่งชุดก็จะให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว โค้งแล้วก็ตัว ดามข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เมื่อตะกี้นี้ว่าถ้าเราไปซื้อเหล็กเนี่ยบางทีเราซื้อมาเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างอย่างนี้เลย พอเราซื้อมาปุ๊บเรามาใช้แค่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปเปลืองเงินอีกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะใช้แค่ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ พอซื้อเหล็กมาปุ๊บก็ต้องมาจ้างเขาตัดอีกก็เสียทั้งสองรอบนะครับ สู้นะครับ เป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ เป็นชุดสำเร็จนะครับเพื่อซึ่งให้มาแบบสำเร็จรูปแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะดีกว่านะครับหนึ่งชุดก็จะมีสองข้างเลย ก็คือจะมีตัวเว้าแล้วก็ตัว ดามข้างให้นะครับ ตามรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ใครที่อยากจะลองเว้าคัสซีเองนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ เหล็กมาตัดเองเพื่อ เพื่อประหยัดเวลาของเราด้วย แล้วก็ประหยัดเงินของเราด้วยนะครับ ก็เอามาฝากให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่ดูคลิปผมนะครับ แล้วว่ามีสาระความรู้นะครับ ก็ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆดูทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับ